你好，小朋友 สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนภาษาจีนจากนิทานกับเหอเหล่าซือกันอีกครั้งนะคะ นิทานที่เหล่าซือจะเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า กระต่ายกับเต่า ภาษาจีนออกเสียงว่า กุยทู่ไส้เผา เรามารับชมรับฟังเนื้อเรื่องกันเลยนะคะ 童话故事龟兔赛跑 นิทานเรื่อง กระต่ายกับเต่า เป็นเรื่องราวการวิ่งแข่งระหว่างสัตว์สองตัวนะคะ ก็คือกระต่ายกับเต่า เอ๊ะ แล้วเด็กๆคิดว่าใครจะวิ่งชนะคะ เดี๋ยวเราลองมารับฟังรับชมจากนิทานเล่มนี้กันเลยนะคะ兔子有四条腿，一蹦一跳的，跑得可快啦。กระต่ายมีสี่ขา กระโดดไปมา วิ่งได้อย่างรวดเร็วเลย兔子也非常骄傲，总是瞧不起比自己跑得慢的小动物。这天，它碰见了乌龟，嘲笑乌龟走路太慢了。กระต่ายมักจะหยิ่งทะนงโอ้อวด แล้วชอบดูถูกสัตว์ตัวเล็กที่วิ่งช้ากว่าตัวเอง วันนี้กระต่ายได้มาพบกับเต่า แล้วก็หัวเราะเยาะเต่าที่เดินช้ามาก 乌龟听了很不服气，当场决定要和兔子赛跑。其他小动物听说乌龟要和兔子赛跑，都很吃惊。เต่ารู้สึกไม่พอใจกระต่าย จึงตัดสินใจวิ่งแข่งกับกระต่ายตามคำท้า พวกสัตว์ตัวอื่นๆที่ได้ยินข่าวว่าเต่าจะแข่งวิ่งกับกระต่าย จึงตกใจมาก 兔子却高兴坏了，说：“谁先跑到山脚的大树下，谁就赢。”说完，兔子撒开腿就跑。กระต่ายบอกกับเต่าว่า ใครที่วิ่งไปถึงต้นไม้ใหญ่ที่ตีนเขาได้ก่อนจะเป็นผู้ชนะ หลังจากพูดเสร็จ กระต่ายก็ก้าวเท้าออกวิ่งไปทันที 兔子一溜烟儿地跑远了，它回头一看，乌龟才爬了一小段路。กระต่ายวิ่งออกไปอย่างรวดเร็ว เขาหันหลังกลับไปมองพบว่า เต่าเพิ่งจะวิ่งได้แค่ระยะทางสั้นๆ 兔子得意地想：“哈哈，乌龟爬得实在太慢了，我先睡上一觉，胜利肯定还是我的。”กระต่ายรู้สึกสะใจมาก ฮ่าฮ่า เจ้าเต่าวิ่งได้ช้าขนาดนี้ ยังไงข้าก็ชนะ งั้นหลับสักหน่อยดีกว่า 乌龟还在努力地朝大树爬呀爬，虽然爬得满头大汗，却仍然没有放弃。เต่าค่อยๆ คลืบคลานไปยังต้นไม้ใหญ่อย่างมุ่งมั่น ถึงแม้ว่าเหงื่อจะออกไหลเต็มไปหมด แต่ก็ยังคงไม่ละทิ้งความพยายาม 兔子跑到一棵树下，往地上一躺，不一会儿便睡着了。กระต่ายวิ่งมาถึงต้นไม้ต้นหนึ่ง ก็ล้มตัวลงนอนใต้ต้นไม้ สักพักหนึ่งก็หลับปุ๋ยเลย 乌龟爬呀爬，爬到兔子身边时，兔子睡得正香呢。可是乌龟不敢歇息，它还是继续向前爬着。
เมื่อเต่าค่อยๆคลืบคลานมาเรื่อยๆ ก็ได้มาพบกับกระต่ายที่กำลังหลับอยู่ โอ้ยเจ้ากระต่ายทำไมหลับสบายจัง แต่ตัวเองก็ไม่กล้าพักผ่อน ก็ยังเดินหน้าต่อไป 乌龟坚持不懈地向前爬，终于爬到了终点。山脚大树下。等兔子醒来，却发现乌龟已经爬到终点，赢了自己。เต่ายืนหยัดที่จะคลานต่อไปข้างหน้าเรื่อยๆ ในที่สุดเต่าก็คลานมาถึงจุดหมายปลายทาง นั่นก็คือ ตีนเขาใต้ต้นไม้ใหญ่ เมื่อกระต่ายตื่นขึ้นมาก็พบว่า เต่าคลานไปถึงเส้นชัยแล้ว ชนะตัวเองแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ผลสรุปก็คือ เต่าวิ่งแข่งชนะกระต่าย ซึ่งตามธรรมชาติของเต่าแล้วเนี่ย เต่าเป็นหนึ่งในสัตว์ที่เดินช้าที่สุดในโลกใช่ไหมคะ ขนาดสัตว์ตัวอื่นๆในเรื่องที่ทราบข่าวว่า กระต่ายกับเต่าจะวิ่งแข่งกัน ก็ยังคิดว่าเต่ายังไงก็แพ้แน่นอน แต่ด้วยความที่เต่ามีความมุ่งมั่นและขยัน ในการคลานไปข้างหน้าเรื่อยๆ ไม่หยุดพัก ไม่ถอยหลัง จึงทำให้เต่าชนะกระต่ายได้ในที่สุด เด็กๆสามารถดูเต่าเป็นแบบอย่างได้นะคะ ในเรื่องของความขยัน ความมุ่งมั่น และความอดทน ในแบบของเรื่องนี้นะคะ กระต่ายกับเต่า我们来学生词吧。เรามาเรียนคำศัพท์จากเนื้อเรื่องกันเถอะค่ะ คำแรก 兔子 กระต่าย 乌龟 เต่า 赛跑 วิ่งแข่ง 蹦跳 กระโดดไปข้างหน้า 骄傲 หยิ่งโอ้อวด 碰见 พบเจอ 嘲笑 หัวเราะเยาะ 走路 เดินเท้า 决定 ตัดสินใจ 吃惊 ตกใจ 高兴 ดีใจ 赢 ชนะ 得意 สะใจ 实在 ความจริง 胜利 ชนะ